สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Verse Pro วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในมอเตอร์โฮมที่หลายคนรอคอยมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ยานยนต์ที่ถูกสร้างบนพื้นฐานของรถยอดนิยมตลอดกาลอย่าง Toyota HiAce แต่ถูกยกระดับให้กลายเป็น บ้านเคลื่อนที่เต็มรูปแบบ บนขนาดตัวถังที่กระทัดรัดใช้งานง่ายขับสบายและเหมาะมากสำหรับทริปครอบครัวหรือคู่รักที่ชอบเดินทางแบบอิสระทั่วไทย นี่คือรีวิวเต็มของ สองพันยี่สิบหก Toyota HiAce Motorhome ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่คุ้มค่าขนาดไหนเรามาดูกันเลยครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนต้องบอกว่า Toyota HiAce เวอร์ชัน Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้ดูทันสมัยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้านหน้าปรับชุดไฟหน้าใหม่เป็นแบบ Full แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์แบบใหม่ช่วยให้หน้ารถมีความล้ำขึ้นกว่าเดิม ถัดลงมาคือกันชนหน้าที่ปรับให้รับกับทรงตัวรถที่ถูกขยายหลังคาเป็นแบบ High Roof ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของมอเตอร์โฮมรุ่นนี้ ด้านข้างมีการติดตั้งบานหน้าต่างขนาดใหญ่แบบพาโนรามา glass ทำให้ภายในรับแสงธรรมชาติได้ดีและดูโปร่งโล่งตลอดเวลา โครงสร้างหลังคาถูกเสริมเพื่อรองรับอุปกรณ์เสริม เช่นแผงโซลาร์เซลล์หรือแร็กเก็บสัมภาระมอเตอร์โฮมรุ่นนี้ยังมีประตูเลื่อนไฟฟ้าเพื่อให้ขึ้นลงได้สะดวกแม้เวลาถือของเยอะๆล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นช่วยให้รถดูบึกบึนและมีเส้นสายแบบพรีเมียม สีตัวถังมีหลายโทนเช่นขาวมุกเทาเมทัลลิกหรือทูโทนสไตล์มินิมอลที่กำลังเป็นที่นิยม จุดเด่นอีกอย่างคือชุดกันชนหลังและบันไดขึ้นลงที่ดีไซน์มาเพื่อการใช้งานจริง พร้อมช่องต่อปลั๊กไฟด้านนอกสำหรับจอดตามแคมป์หรือพื้นที่สำหรับจ่ายไฟภายนอก โดยรวมแล้วภายนอกของ สองพันยี่สิบหก HiAce Motorhome ให้ความรู้สึกลงตัวระหว่าง รถตู้ กับ บ้านเคลื่อนที่ คือขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปแต่ดูมีความภูมิฐานพรีเมียม ไม่เทะทเหมือนมอเตอร์โฮมขนาดใหญ่รุ่นยุโรป และยังคงเอกลักษณ์ความทนทานแบบ Toyota อยู่ครบถ้วน มาที่ภายในซึ่งเป็นไฮไลท์ที่สุด เมื่อตัวรถเป็น high roof ภายในจึงมีความโปร่งยืนเดินได้สบาย ไม่รู้สึกอึดอัดการจัดวางพื้นที่ถูกออกแบบให้ กระทัดรัดแต่ใช้งานได้จริงทุกฟังก์ชัน เป็นหลักพื้นห้องโดยสารปูด้วยวัสดุลายไม้ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนคาเฟ่ ตัวผนังหุ้มด้วยวัสดุ soft touch เพื่อทำให้พื้นที่ดูพรีเมียมขึ้น เริ่มจากส่วนด้านหน้าเบาะคนขับและผู้โดยสารเป็นแบบ captain seat ปรับไฟฟ้านั่งสบายกว่าเดิมวัสดุหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงหลังจอดรถสามารถหมุนเบาะให้หันเข้าห้องโดยสารเพื่อใช้เป็นมุมนั่งเล่นได้ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่คนใช้มอเตอร์โฮมชอบมากๆ ถัดเข้ามาด้านในคือ Living Zone มีโซฟายาวที่ปรับเป็นเตียงได้โต๊ะกลางแบบพับเก็บได้ และมี ambient light ตามขอบเพดานเพิ่มบรรยากาศเหมือนห้องพักโรงแรมขนาดเล็ก นอกจากนี้ยังมีตู้เก็บของติดผนังหอลายจุด ช่องเก็บใต้เบาะและชั้นเก็บของแบบ soft close ที่ช่วยประหยัดพื้นที่และเพิ่มความเรียบร้อย โซนครัวถือว่าครบมากประกอบด้วยซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้าแบบพกพาตู้เย็นขนาดกลางไมโครเวฟพื้นที่เตรียมอาหารและลิ้นชักเก็บจานชามแบบ built-in ออกแบบมาให้ใช้งานจริงแม้จะอยู่บนรถ สำหรับห้องน้ำมอเตอร์โฮมรุ่นนี้มีห้องน้ำแบบ wet bath คือห้องเดียวรวมฝักบัวและโถสุขภัณฑ์ พื้นห้องน้ำเป็นวัสดุกันลื่นผนังเป็นแผ่นไฟเบอร์ที่ออกแบบให้ทำความสะอาดง่าย มีช่องระบายอากาศพร้อมพัดลมไฟฟ้า ส่วนด้านหลังสุดคือพื้นที่นอนหลัก เตียงหลังเป็นแบบ full size นอนได้ สอง คนสบายมีช่องเก็บของรอบเตียงช่องเสียบไฟ ยู เอส บี และไฟอ่านหนังสือแต่ละด้านมีหน้าต่างบานใหญ่สามารถเปิดรับลมได้ แถมยังมีม่านบังแสงแบบ blackout เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัว เทคโนโลยีภายในก็ไม่น้อยหน้ามีแผงควบคุมระบบไฟฟ้าภายในรถแบบ touch panel ควบคุมไฟแอร์ปั๊มน้ำและตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ off-grid ระบบปรับอากาศเป็นแบบแยกโซนมีทีวีแบบสมาร์ททีวีติดผนังสำหรับดู Netflix หรือเชื่อมต่อมือถือเมื่อรถจอดนิ่ง เรียกได้ว่าภายใน HiAce Motorhome สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งการท่องเที่ยวสั้นๆ ไปจนถึงการใช้ชีวิตแบบ van life จริงๆ ในระยะยาว มาที่สมรรถนะต้องบอกว่า Toyota ปรับเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนใหม่ให้เหมาะกับการเป็นมอเตอร์โฮมโดยเฉพาะ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้าแรงบิดสูงช่วยให้ตัวรถที่บรรทุกของหนักและติดตั้งอุปกรณ์บ้านเคลื่อนที่ยังคงวิ่งได้สบาย การเร่งแซงบนถนนยาวๆทำได้ดีและไม่อืด ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ หก สปีดที่ปรับจูนให้ขับนุ่มนวลลดแรงสั่นสะเทือนช่วงเปลี่ยนเกียร์ รองรับทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล บวกกับระบบช่วยทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันลื่นไถลระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบเบรก เอ บี เอส ที่มีการปรับปรุงใหม่เพื่อรองรับน้ำหนักรถมากขึ้น ช่วงล่างถูกปรับให้หนึบและมั่นคงกว่า HiAce ปกติเพราะต้องรองรับเฟอร์นิเจอร์และน้ำหนักอุปกรณ์มอเตอร์โฮม ตัวรถวิ่งนิ่งบนความเร็วสูงเข้าโค้งดีขึ้นและไม่โคลงมากเหมือนรถบ้านรุ่นเก่าๆ นอกจากนี้ยังมีฉนวนกันเสียงรอบคัน ทำให้ภายในเงียบขึ้นแม้จะใช้เครื่องดีเซลก็ตาม อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบไฟฟ้า off-grid ซึ่งใช้แบตเตอรี่สำรองลิเธียมพร้อมเครื่องชาร์จอินเวอร์เตอร์ ทำให้สามารถใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้ทั้งคืนโดยไม่ต้องติดเครื่องยนต์ และถ้าเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา ก็สามารถอยู่กลางธรรมชาติได้หลายวันโดยไม่ต้องพึ่งไฟภายนอก ประหยัดน้ำมันมากขึ้นเมื่อเทียบกับมอเตอร์โฮมขนาดใหญ่ การกินน้ำมันเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถบ้านที่บรรทุกหนักต่อเนื่อง ส่วนเรื่องราคา สองพันยี่สิบหก Toyota HiAce Motorhome จะมีหลายแพ็กเกจขึ้นอยู่กับการดัดแปลงและอุปกรณ์ที่ติดตั้ง ถ้าเป็นเวอร์ชันพื้นฐานที่ดัดแปลงแบบเบา ราคาจะเริ่มอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสี่ ล้านบาท แต่ถ้าเป็นรุ่นตกแต่งเต็มรูปแบบพร้อมห้องนอน ห้องน้ำครัวและระบบ off-grid ครบราคาจะอยู่ประมาณ สองจุดแปด ถึง สามจุดสี่ ล้านบาท ในรุ่นที่ใช้วัสดุพรีเมียม เครื่องใช้ไฟฟ้าแบบครบและเพิ่มโซลาร์เซลล์ราคาสามารถพุ่งถึง สามจุดแปด ล้านบาทได้เช่นกันทั้งนี้ยังขึ้นกับตัวแทนผู้ดัดแปลงแต่ละเจ้าและออปชันที่คุณเลือกเพิ่มเติม เมื่อเทียบกับมอเตอร์โฮมจากยุโรปที่มักจะเริ่ม ห้าถึงเจ็ด ล้านบาทขึ้นไป Toyota HiAce Motorhome ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและใช้งานจริงได้มากกว่าสำหรับเส้นทางในไทยโดยเฉพาะคนที่ชอบท่องเที่ยวออกแคมป์หรืออยากลองใช้ชีวิตสไตล์ van life แบบไม่ต้องแบกราคาแพงเกินไป ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าแล้วต้องบอกว่า สองพันยี่สิบหก Toyota HiAce Motorhome เหมาะกับทุกคนที่อยากมีบ้านเคลื่อนที่จริงๆ ขนาดกำลังดีขับง่ายใช้ในเมืองได้ไม่เทอะทะเกินไป และยังได้ฟีเจอร์แบบบ้านหลังเล็กครบ ทั้งห้องนอนโซฟาครัวห้องน้ำและระบบไฟฟ้าอิสระ ทั้งหมดนี้คือรีวิวเต็มๆของ Toyota HiAce Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก ช่วยให้คุณเห็นชัดขึ้นว่ารถบ้านรุ่นนี้ตอบโจทย์ใคร และเหมาะแค่ไหนสำหรับชีวิตการเดินทางแบบอิสระของคุณ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ